โอ้ดีมากเลยอ่ะ มีโปรโมชั่นเยอะมากเลย ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่สอง แต่แกห่อใบไม้นะคะ ใบไม้เป็นลูกครึ่งไต้หวันค่ะ อยู่เมืองไทย สาม ปีและเรียนภาษาไทย ห้า ปีค่ะ วันนี้ใบไม้อยากจะคุยกับเพื่อนๆ ก็คือ ใบไม้ตกใจมากเลยกับวันคริสต์มาสที่เมืองไทยค่ะ วันคริสต์มาสอ่ะที่เมืองไทยอ่ะจะมีบรรยากาศแตกต่างมากเลยกับที่ไต้หวันค่ะ เพราะว่าตอนวันคริสต์มาสอ่ะ อืม ที่ไต้หวันอ่ะเราก็ฉลองด้วยกันนะคะ และตอนวันคริสต์มาสอ่ะที่ไต้หวันนะก็จะเป็นอากาศหนาวค่ะ แต่ที่เมืองไทยอ่ะอ่าเป็นอากาศร้อนค่ะ ก็เลยครั้งแรกนะใบไม้อยู่เมืองไทย สาม ปีแล้ว ได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมที่เซ็นทรัลเวิลด์ไปดูต้นคริสต์มาสใหญ่ๆเลย แล้วก็ใบไม้ก็ เอ่อจะไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยชินเท่าไหร่เพราะว่าอากาศร้อนมากใบไม้ก็เอ๊ะเอ๊ะใส่เสื้อแขนสั้น อันแรกก็คืออ่ะ อย่างอากาศที่ไต้หวันเราจะหนาวมาก แต่ที่ไทยอ่ะก็จะเป็นอากาศร้อนค่ะ ที่เราได้สัมผัสครั้งแรก เราจะรู้สึกว่าโอ้ปีนี้เป็น วันคริสต์มาสที่อากาศร้อนค่ะ อันที่สองที่ใบไม้รู้สึกตกใจมากๆเลยก็คือการห่อของขวัญค่ะ การห่อของขวัญอ่ะ จริงๆที่ไต้หวันเวลาเรามาแลกเปลี่ยนของขวัญเราก็ห่อได้ห่อด้วยค่ะ แต่ด้วยการห่อของขวัญเรื่องนี้อ่ะใบไม้รู้สึกว่าเพื่อนๆคนไทยจะให้ความสำคัญการห่อของขวัญมากกว่าที่ไต้หวันค่ะ ด้วยใบไม้นะ เวลาใบไม้จะเอาของขวัญให้เพื่อน ใบไม้นอกจากจะแกล้งเพื่อน จะเอาลังใหญ่ ๆ แล้วก็ใส่ลังเล็ก แล้วก็เพิ่มลังเล็กเข้าไปใน ลังใหญ่ ก็ไม่ค่อยจะมีแบบพิธีที่ มีกระดาษด้วย แล้วก็แบบเอ่อแบบภูภูชื่อภูใช่ไหม ก็เลยใบไม้ครั้งแรกได้เจอ ที่แม้ว่าเป็น ใน ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างโลตัสอย่างบิ๊กซีเขาก็จะมีแบบโซนเฉพาะห่อของขวัญเลยใบไม้ก็ก็เดินไปดูนะ ก็เจอว่าเอ้คนเยอะมากเลย และเจอแล้วอ่ะรู้สึกตกใจมากเลยเป็นที่ ร้านที่ห่อของขวัญเขามีกล่องหลายแบบกับกระดาษหลายสีมาห่อของขวัญค่ะ และด้วยใบไม้อะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเข้าถึงกับความสวยงามเท่าไหร่ ใบไม้ก็จะหาที่บ้านมีหนังสือพิมพ์อ๋อหนังสือพิมพ์ห่อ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 อ๋อเสร็จแล้ว นี้คือที่ห่อของขวัญค่ะ แล้วก็เขาจะมีของเยอะมากเลยนะ จุดบริการรับห่อของขวัญ จะมีต้นคริสต์มาสแล้วก็มีมีโบ เยอะๆ อันใหญ่ด้วย นอกจากนี้ ยังมีกระดาษให้เราเลือกได้ด้วยค่ะ ใบไม้ก็เอาของขวัญของตัวเองไปให้พี่เขาไปห่อให้ค่ะ ตอนนี้ใบไม้จะมาซื้อของขวัญให้ตัวเองค่ะ ใบไม้อยากได้แก้วมาใส่กาแฟค่ะ แก้วนี้ดูพอดีใส่กาแฟค่ะ งั้นก็เอาอันนี้ค่ะ เขาห่อเป็นแบบสวยๆเลย แล้วก็มีที่แปะให้เราแบบเรียบมากเลย ถ้าใบไม้จะห่อเอง คิดว่าไม่ไม่สวยขนาดนี้หรอก เพราะว่าใบไม้รู้สึกว่าที่สะดวกก็คือเขามีเอ่อเชี่ยวชาญที่ห่อของขวัญค่ะ พอดีมีโอกาสใบไม้ก็เอาโอกาสครั้งนี้ไปให้ร้านเขาห่อของขวัญให้ใบไม้ค่ะ แล้วก็จะเป็นแก้วค่ะ <laughs> ซื้อของขวัญให้ตัวเองเป็นแก้ว ไม่รู้ว่าเพื่อนๆก็ชอบห่อของขวัญเป็นแบบนี้ไหมคะ คอมเมนต์ให้ใบไม้รู้ได้ค่ะ และอันที่สามก็คือกระเช้าของฝากค่ะ แม้ว่าเป็นซุปไก่หรือว่าอาหารเสริมหรือว่าขนมก็จะมีแบบเป็นเซตด้วย แล้วก็มีเซตต่างๆเลยทุกยี่ห้อทุกขนมจะมีเยอะมากเลยค่ะ ที่ไต้หวันนะเราไม่เยอะขนาดนี้เลยนะ เราไม่ค่อยจะมีแบบมีละมีละแต่ก็น้อยมาก ไม่เหมือนที่ที่ที่ไทย ที่ไทยอ่ะเขาก็จะจัดหนึ่งโซนหนึ่งไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่มีของขวัญหลายๆแบบเลย ที่เป็นของฝากให้เพื่อนๆได้ด้วย อย่างถุงนี้เขาก็จะมีแถมถุงด้วย ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีโปรโมชั่นด้วย ยังมีการ์ดอยู่ข้างใน เอาอันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นราคา แล้วก็มีแบบการ์ดการ์ดของของขวัญแบบแบบนี้ด้วย โอ้ ข้างหลังให้เขียนคำอวยพรได้ด้วยค่ะ อันนี้ข้างในจะมีกาแฟ มีซุปไก่ แล้วก็มีของที่เป็นสุขภาพด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีแบบขนมด้วยนะ มีแบบขนม เป็นขนมช็อกโกแลตเยอะมากเลยค่ะ ที่ไต้หวันอ่ะ เราไม่ค่อยจะเจอเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยจะเจอเป็นที่นอกจากนี้เขายังแถมถุง ถุงอันนี้ไม่ใช่ถุง อันนี้เหมือนเหมือนตะกร้าให้เราด้วย ชอบมากเลย ค่ะ อ๋อซื้อสองแถมแถมหนึ่งค่ะแถมหนึ่งวันนี้วันสุดท้ายสองแถมหนึ่งอ๋อแล้วก็มีไวน์มีของเยอะๆ
เฉลี่ยแล้วตกไปถ้าลูกค้าซื้ สามใบลูกค้าจะได้ gift voucher ฟรีหนึ่งร้อยบาท
อ๋อ
ถ้าลูกค้าซื้อหกใบ
โอ้ดีมากเลยอ่ะ มีโปรโมชั่นเยอะมากเลย ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ชิ้นที่สอง ว้าว แล้วก็มีแบบนี้ด้วย โอ้ดีมากเลยดีมากเลย ปกติถ้าซื้อเป็นกล่องหนึ่งโอ้ราคาต้องแพงแน่นอนเลย เป็นกระเช้ากระเช้าเพื่อสุขภาพดีมากเลย ที่ไต้หวันเวลาใบไม้จะให้ของขวัญใบไม้ก็จะไปเลือกของขวัญเลือกนานมากเลยก็ต้องคิดว่าอ้อเพื่อนคนนี้เขาชอบอะไรเอาอันนี้ให้เขาดีไหมเอานั้นให้เขาดีไหมก็จะคิดนานเรื่องเรื่องของฝากค่ะแต่ที่เมืองไทยอ่ะได้มีแบบกระเช้าแล้วก็มีแบบขนมที่เขาจัดให้เราเสร็จแล้วอ่ะไปให้เพื่อนๆค่ะก็รู้สึกสะดวกและดีมากเลยค่ะไม่รู้ว่าเพื่อนๆก็ชอบซื้อ ของขวัญแบบที่ที่จัดเสร็จแล้วไหมให้เป็นของฝากค่ะคอมเมนต์ให้ใบไม้ได้ค่ะวันนี้คุยถึงเรื่องที่ใบไม้รู้สึกตกใจและชื่นชอบกับ คริสต์มาสของที่เมืองไทยค่ะเพื่อนๆเคยได้ของขวัญอะไรที่รู้สึกชอบมากเลยหรือว่า แปลกมากเลยก็คอมเมนต์ให้ใบไม้รู้ได้ค่ะโอเคค่ะคลิปก็ถึงตรงนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามของช่องใบไม้ด้วยนะคะ และติดตาม Facebook กับ ไอ จี ของใบไม้ด้วยค่ะคลิปของใบไม้อาจจะออกตอนวันอาทิตย์สองทุ่มสิบห้าค่ะอาจจะมีบางวันจะมีคลิปที่ ออกจากออกที่วันอื่นค่ะและเพื่อนๆอย่าลืม เปิด กระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปของใบไม้ค่ะเราเจอกันคราวหน้าค่ะ再见。